สวัสดีชาวแชททุกคนนะครับวันนี้มีเกมใหม่เพิ่งเปิดล่าสุดครับชื่อว่า GoGoMuffin เพิ่งเปิดวันนี้ล่าสุดเลยนะครับวันนี้ผมจะมารีวิวทุกคนว่าระบบภายในเกมมีอะไรบ้างและการเริ่มเล่นเนี่ยเราต้องเริ่มด้วยอะไรบ้างครับวันนี้มา guideline กันกับอาชีพด้วยนะไปมาดูกันครับผมโอเคก่อนที่จะเล่นนะครับเราต้องมาที่เซิร์ฟก่อนนะจะเลือกเซิร์ฟเราจะเลือกเซิร์ฟ SEA กันนะครับเพราะว่า ping จะน้อยกว่าไหมครับ25 ping เองแต่ถ้าเป็นทั่วโลกเนี่ยมัน260 กว่า ซึ่งถ้าเป็นระบบที่แบบว่ามันจะมีระบบ4คนลงปาร์ตี้ด้วยกันนะครับจอยด้วยกันนั่นแหละแนะนำว่าให้เล่นเซิร์ฟ SEA ก่อนนะเลือกเซิร์ฟ SEA เสร็จปุ๊บกดที่ตั้งค่าครับแล้วก็กดที่ 60 frame rate นะครับก็จะได้ตัวเกมที่ลื่นไหลขึ้น แล้วก็ปรับเอฟเฟกกับเพื่อนด้วยเป็นสูงหรือต่ำก็ได้อันนี้แล้วแต่นะครับเรื่องเอฟเฟกซึ่งลบรอยหยักเนี่ยภาพก็จะนวลสวยขึ้นอีกนะครับผมรอยหยักก็จะหายไป ภาพก็จะไม่เหลี่ยมนะครับ ไปเริ่มเล่นเกมครับแบบนี้ภาพก็สวยขึ้นแล้วโอเคมาเรื่องของอาชีพดีกว่านะอาชีพเนี่ยมันจะมีทั้งหมด 5 อาชีพ ซึ่งเราจะมาดูกันว่าหลักๆเนี่ยอาชีพไหนมันเก่งยังไงนะครับก่อนที่เริ่มเล่นเนี่ยเราต้องรู้หลักประมาณนี้ก่อน ซึ่งอาชีพนี้จะมี skill ที่เป็นโจมตีสายฟ้าซะส่วนใหญ่ แล้วก็ skill ทั่วไปเนี่ยจะมีพวกสะท้อนความเสียหายด้วยครับช่วยให้ยืนระยะนานได้ในสนามรบด้วยนะครับแน่นอนว่าอาชีพนี้จะเหมาะสมกับการเป็นแท้งในทีมที่ดี เมื่อคุณจะไปลุย dungeon ต่างๆนะครับเป็นอาชีพที่มี damage แล้วก็แท้งในตัว skill เนี่ยจะมีเรื่องการสะท้อนด้วยนะครับสะท้อนความเสียหายได้ แล้วก็ช่วยให้เราเนี่ยยืนในสนามเนี่ยระยะยาว คือมันจะมี skill ที่ตัวเขาจะใหญ่ขึ้นด้วยนะครับ เป็น buff เขานั่นแหละ พอมาที่หน้านี้เพื่อนๆก็จะเห็นว่ามันจะมีสายทั้งหมด 3 สายนะครับ ทุกอาชีพมีหมดเลยครับSword Barrier Knight แล้วก็ Knight Lord นะครับ เราสามารถกดดูที่ กดรูปตรงนี้ได้ครับ เห็นไหมปุ๊บเข้าไป สามารถดู skill ความสามารถได้แบบนี้นะครับ เป็นการอัพคลาสนั่นเองครับผมบอกเลยว่าเกมค่อนข้างหลากหลายนะ ไปอาชีพต่อไปครับคือ Archer Archer นะจะเป็นอาชีพโจมตีที่แบบระยะไกลมากๆนะครับ ซึ่งโจมตีธาตุลมแบบอย่างรวดเร็วเลย skill จะมีหลายแบบครับ โจมตีเป็นเส้นตรง แล้วก็มีพื้นที่ครอบคลุมด้วย แล้วก็สุดท้ายนะครับจะเป็น skill ที่มีธนูฝนลงมาด้วยครับอย่างเฟี้ยวเลย เป็นการโจมตีแบบทำให้ศัตรูโดนจำนวนมาก เป็นการตีหมู่นั่นเองครับ ในปาร์ตี้เนี่ยเวลาลง dungeon อ่ะอาชีพนี้มักจะไปกับปาร์ตี้ได้ดีมากนะครับผมนี่การโจมตีที่ค่อนข้างรุนแรง แล้วก็ความเร็วในการโจมตีค่อนข้างสูงมากครับเหมาะสมกับการทำ DPS อาชีพที่เปลี่ยนได้ก็จะเป็น Archer Hunter แล้วก็ Ranger นั่นเองครับ นี่เป็นน้ำแข็งด้วยนะอย่างเฟี้ยวเลย ซึ่งถ้าเพื่อนๆชอบตีระยะไกลตีรุนแรงตีเร็วๆนะครับตีหมู่ด้วยเนี่ยอาชีพนี้เหมาะสมกันมากๆนะครับกับการทำ DPS ตีหมู่รุนแรงในปาร์ตี้ dungeon นั่นเองนะครับต่อมาอาชีพ Scholar นะครับผมอาชีพนี้จะเหมาะกับการใช้ skill เป็นวงกว้างเหมือนกัน ซึ่งจะต่างกับธนูตรงที่ว่าอาชีพนี้เป็นธาตุไฟล้วนเลยนะครับเน้นการโจมตีแบบทำลายล้างเป็นหมู่นะ skill เขาจะมีพวก Meteor ทำความเสียหายเป็นวงกว้างเลยครับแบบจะกว้างกว่า แล้วก็จะมีพวกลด cooldown การใช้ skill คืออาชีพนี้ใช้ skill เป็นหลักนะเพิ่มความเร็วในการร่ายเวทนั่นเอง เหมาะสมกับการทำ damage เวทมนต์มอนก็จะมีแพ้ธาตุแพ้แพ้กายภาพเนี่ยครับก็จะต้องดูเรื่องของนี้มาด้วยนะครับอาชีพนี้ก็จะมีScholar Wizard แล้วก็ Archmage นะครับนี่อย่างเท่โอ้โห เป็นตอนแรกเป็นธาตุไฟใช่ไหมนี่เป็นสายฟ้าเข้ามาแล้วเป็น combo เลยนะครับผมโคตรเท่เลยนะครับการโจมตีแรกจะเป็นลูกไฟปะทุก่อนนะครับอันนี้ผมก็ชอบอาชีพนี้เหมือนกันนะครับตีหมู่แรงมากเห็นไหมเป็นวงกว้างวงกลมเลยพอเราเป็นคลาส2เนี่ยตัวเราก็จะแบบว่าใช้เป็นสายฟ้าร่วมมาด้วยนะครับสายฟ้ากับไฟค่อนข้างดีมากอาชีพนี้เล่นค่อนข้างมันนะครับหากใครชอบเวทโจมตีหมู่อาชีพนี้น่าสนใจมากครับต่อไปอาชีพ Shadow Lad ครับนี่ครับ Shadow Lad เนี่ยจะเหมาะกับการโจมตีระยะประชิดมากๆนะครับซึ่งมีความสามารถในการสะสม stack เพื่อเพิ่มพลังการโจมตีระเบิด stack ได้นะครับอาชีพนี้จะใช้พวก skill เป็นธาตุมืดหมดเลยนะที่สามารถเสกเงาได้ออกมาโจมตีเพื่อช่วยโจมตีได้มีโอกาสที่จะเพิ่มการโจมตีเป็นจำนวนครั้งด้วยนะครับที่ใช้ skill เป็นการ stack นั่นเองแล้วก็เหมาะสมกับอาชีพที่ชอบสายแบบต่อเนื่องทำ damage สูงๆในระยะเวลาสั้นๆอาชีพนี้จะเหมาะกับทุกคนที่ต้องการอาชีพแบบ เน้นรัวๆเน้น stack เน้นความแรงเน้นความเร็วนะครับมีแยกร่างด้วยอย่างเฟี้ยวเลยอาชีพนี้ก็จะมี3สายเหมือนเดิมนะครับShadow Lad Dark Blade แล้วก็ Night Weaver นั่นเองนี่ครับอาชีพนี้ก็จะมีความเท่มาหน่อยนะครับก็ใช้แบบพวกธาตุมืดซะส่วนใหญ่นะครับสามารถเข้ามาลองดูได้นะครับประมาณนี้เป็นการโจมตี stack ต่างๆหากชอบตีบอสเนี่ยอาชีพนี้เหมาะกับการตีบอสมากนะครับต่อมาอาชีพสุดท้ายนะครับที่เราขาดไม่ได้ทุกคนนะฮะเป็นอาชีพที่ใช้ skill เป็นธาตุแสงในการที่จะช่วยสนับสนุนกับทีมขาดไม่ได้เลยนะครับในตี้ของเรานะ skill ทั้งหมดเนี่ยจะเป็นการ sup ตี้ทั้งหมดเลยนะครับทุกๆอย่างในการ heal การ sup การทำให้มีโล่มีโล่ได้นะครับอาชีพนี้สำคัญมากๆอาชีพก็จะมีอะไรบ้างล่ะมี Acolyte Oracle แล้วก็ Priest นั่นเองเห็นไหมจะมีลูกบอลลูกกลมๆเนี่ยบนอยู่ที่หลังเรานะครับแล้วทำ damage beam ออกไปแรงมากนะครับอาชีพนี้ทั้ง damage ได้แล้วก็สามารถ sup กับทีมได้ดีด้วยอาชีพนี้เรียกว่าขาดไม่ได้จริงๆนะพูดกี่ทีก็ต้องมีทุกคนนะการตกแต่งตัวละครนะครับก็สามารถตกแต่งเสื้อผ้าหน้าผมได้เต็มที่นะครับมีใบหน้าที่เราสามารถเลือกคิ้วได้นะครับอาจจะแต่งไม่ได้เยอะแต่ก็พอสมควรโอ้มีเสียงได้เลือกด้วยนะอย่างเฟี้ยวอ่ะแล้วก็กดสุ่มได้ด้วยนะครับหา ดูเดลที่เราสนใจนะครับผมก็ลองหาผมดูหน่อยดิโอ้ยนี่อันนี้น่าจะสวยงามดีนะฮะไม่ต้องแต่งเองเลยครับสุ่มได้ ค่อนข้างดีนะครับใส่หมวกปิดหมวกได้โอเคเดี๋ยวผมเลือกอาชีพนี้แล้วกันนะครับผมประมาณนี้เลยแล้วตอนนี้มีทั้งหมด4โค้ดนะครับเดี๋ยวผมจะแปะโค้ดอีกที่เหลือด้วยนะมันจะมีอีกนะครับโค้ดนี้ก็จะมีแฟชั่นผ้าคลุมแฟชั่นมีดคู่แล้วก็เพชร Starlight 50วัตถุดิบ300แล้วก็ทอง 10,000นะครับอีกอันก็จะเป็นอาหารเพิ่ม XP แล้วก็ดาว100แล้วก็ทอง 10,000นะครับเห็นไหมเขาแจกเยอะมากในโค้ดนี้นะครับอย่าลืมไปกรอกกันด้วยเด้อโอเคตัวเกมก็เป็นการวิ่งต่อสู้ประมาณนี้ครับคือวางแผนการจัด skill อัพของต่างๆเพื่อการโจมตีบอสให้แรงขึ้นตีมอนให้ดีขึ้นนะครับเพื่อเราจะได้รับทรัพยากรมากมายมาอัพตัวละครเรานั่นเองข้อควรรู้ของเกมนี้ครับก็คือตรงข้อมูลนะครับ skill ด้านบนเนี่ยจะเป็น skill active ในการกดใช้ skill ออกไปนะครับนี่เป็นการกดใช้ออกไปทำให้แบบติด crit ทำ damage ต่างๆนะครับเป็นมุมกว้างวงเล็กอะไรต่างๆนะครับก็เป็นการปลดตรงนี้ส่วนข้างล่างจะเป็น passive ทั้งหมดเลยนะครับ ซึ่ง passive เนี่ยเราสามารถสุ่มมาได้นะการสุ่มก็จะมีตรงที่หน้าแรกของเรานะครับ ซึ่งยังไม่เปิด พอเราตีไปสักพักเนี่ยจะมีหลอดด้านขวาครับ เป็นหลอดบอส คือเราตีมอนไปนะครับ ถ้ามอนตายแล้วเนี่ยเราก็สามารถที่จะได้รับแต้ม แต้มนี้ก็จะไปทำให้เต็ม100เราสามารถตีบอสใหญ่ได้นั่นเองนะครับ คือบอสใหญ่เขาจะมาให้เราตีเพื่อเราจะได้ปลดด่านถัดไปนั่นเองนะการเล่นคือง่ายๆประมาณนี้ครับ คือตีแล้วก็ทำแต้มเต็มตีบอสได้ นี่เรากดไว้ครับ แล้วจะรอสักครู่ให้เราเคลียร์ตรงนี้เสร็จเรียบร้อยก่อน นี่พอเรากดไปปุ๊บ นี่เขาก็จะพาไปครับ เป็นพังพรสกาเลต นี่เราก็วิ่งเข้าไปตีฮะ ทีนี้หากเพื่อนๆเล่นมาถึงเวล10แล้วนะครับ ก็คือกดมาที่มือใหม่นะครับ นี่กดรับของไปก่อน และเราเลื่อนมาด้านล่างนะครับ quest พวกนี้เราต้องทำก่อนที่เขาจะสอนนะครับ แนะนำก่อนเลย กดที่ช่องแชทนะครับ นี่กดไป แล้วเราก็พิมพ์อะไรก็ได้ครับ พิมพ์ลงไป1ที จากนั้นก็เข้ากลับมารับของได้เหมือนเดิมครับ นี่ได้ที่อัพ skill มาตรงนี้สำคัญมากนะครับ ทุกวันเนี่ยเราควรทำ quest ตรงนี้ให้หมดทุกวันเลยนะครับ แนะนำผู้เล่นใหม่ทั้งหลาย ก็จะเล่นได้ง่ายขึ้นนะครับสำหรับการได้รับ skill ตรงนี้ อะไรที่เรายังไม่เคยทำนะครับ นี่เราสามารถมาอ่านตรงนี้ได้ ในทุกวันจะมี quest ไม่เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวเรามาอัพ skill กันหน่อยครับ skill ที่เราจะอัพอันแรกๆเนี่ยควรจะอัพอะไรใช่ไหมครับ ส่วนใหญ่จะเน้นไปทางตีธรรมดาก่อนเป็นหลักนะครับ แล้วก็จะมาเริ่มด้วยที่ skill 1 กับ2นะครับ ถ้าเป็น skill ที่เป็นการกด buff เนี่ยเราจะอัพท้ายสุดไปก่อนก็ได้นะครับ อันนี้แล้วแต่บางอาชีพจะไม่เหมือนกัน ยังไงเราต้องอัพหมดอยู่แล้วนะครับ แต่ว่าเราจะอัพไปทางไหนก่อน อันนี้แล้วแต่เพื่อนๆก็ได้นะครับ ผมจะเน้นไปทางตีเดี่ยวก่อน เพราะว่ามอนเป็นพวกบอสเนี่ยจะต้องโดนตีเดี่ยวแรงๆก่อนนะครับ เราถึงจะเคลียร์บอสได้เร็วขึ้นผมจะมองใช้ประมาณนั้นในการใช้งานนะครับ แล้วก็ passive อะไรที่เป็นพวก damage พวกเพิ่มธาตุเพิ่มไฟของเราเนี่ย เพิ่ม damage ต่างๆนะครับ เราจะอัพอันนั้นก่อน แล้วผมก็มาลองที่ skill เป็นหมู่นะครับ หลักๆประมาณนี้ที่ผมจะอัพใช้นะครับ ก็อัพแบบนี้ไปเรื่อยๆเลย จากนั้นมาที่เรื่องกระเป๋าครับ กระเป๋าของเราเนี่ยมีการตีบวกถูกไหมครับ ทุกคนน่าจะคุ้นๆกับการตีบวกอยู่แล้ว แต่การตีบวกเกมนี้คือการตีแล้วก็สามารถที่จะสลับของอื่นมาใส่แล้วบวกเนี่ยจะอยู่เท่าเดิมนะครับ เป็นการตีบวกช่องซึ่งไม่เคลื่อนไปไหนเนาะ ดีมากระบบนี้ วิธีการอัพนะครับผมจะอัพไปทาง damage ก่อนก็คือลูกแก้วหรืออาวุธหลักของเรา แล้วก็ถุงมือครับจะได้ damage ทั้งคู่เลย แนะนำอัพไปทางนี้ทั้ง 2 อันก่อนนะครับ แล้วก็มาด้วยกับเลือกกระ def อีกทีหนึ่งนะครับ อันนี้ก็ลอง balance ในการอัพกันดูนะครับ จะช่วยให้คุณนั้นจะได้ damage ที่รุนแรงในการปิดบอสนั่นเอง ทุกครั้งผมจะอัพประมาณนี้หมดเลยนะครับ ต่อมาที่ระบบค่ายกันครับ เราจะมาสุ่มกาชากันเรามาดูที่จดหมายกันนะครับ น่าจะมีของแจกเยอะมากมายอยู่แล้ว เพื่อนๆอย่าลืมมารับกันด้วยนะครับ จดหมายอยู่ตรงนี้นะ กดรับทั้งหมดได้เลยครับ มีที่สุ่ม100 15 อัน แล้วก็เพชร1,066นะครับเพื่อนๆก็อย่าลืมมารับนะครับกล่องจดหมายมันจะมีรูปจดหมายเลย อันนี้จะเป็นรูปตู้ก็คือยังไม่มีจดหมายมานั่นเองนะครับมาดูการสุ่มกันหน่อย การสุ่มง่ายๆนะครับ เราก็คือสุ่มหา skill ที่ค่อนข้างจะดีๆหน่อยนะครับ เราสามารถดู rate ได้ตรงนี้นะครับ skill ลูกไฟปะทุดวงดาวตกนี่เราแนะนำว่าให้หาพวก damage แบบนี้นะครับเป็น Active Skill ส่วน Passive เนี่ยก็สามารถอ่านตามอ่านได้เนาะเพราะเดี๋ยวรอปลดฟังก์ชันก่อนตอนนี้ผมยังไม่ปลดอะไรมากนะครับปะกดสุ่มกันหน่อยดีกว่าว่าเราได้อะไรกัน ดูซิเริ่มมาเราจะดวงดีหรือเปล่าได้ของส้มอะไรเงี้ยเป็น skill active นะครับ skill กูจะใช้ดูดีมาไหมปึ๊บ ป้าบอุ้ยสีทองทองนะ ออกทองทองนะ เป็นการเป็น passive และสีโอ้โหสีม่วงนะครับ Spark Slash อ่ะ roll ที่2อีกทีหนึ่ง เอ้ามาแล้วครับผมเขตแผดเผา ทำการโจมตีศัตรูโอเคเป็น passive เหมือนเดิมนะครับยังไม่ได้เป็นการ์ดเนาะอ่ะอีกสัก1,000สีม่วงลูกไฟประทุมาแล้วนะครับ skill active และ โอเคนะครับไวไฟสูงก็คือยังไม่ใช่ active นะครับ active ประมาณนี้ไม่ใช่ โอเคเราก็ได้ active มาอันหนึ่งนะครับที่เป็นสีม่วงถือว่าดีมากในการเริ่มต้นเราจะมี damage ปิดบอสได้เร็วขึ้นนั่นเองนะครับอันนี้ก็จะเป็นระบบการสุ่มหา skill เพื่อไปอัพตัวละครเรานะฮะก็ไปที่อัพตัวละครกันนะครับกดเปลี่ยนได้เลยนะครับลูกไฟประทุมาแล้วส่วน skill ซ้ำคือการปลดอัพดาวนี่นะครับกดอัพดาวได้คือดีมากนะครับ skill ที่แบบเปิดมาไม่ค่อยได้ของเนี่ยเราสามารถที่จะมาอัพซ้ำได้เป็นระบบที่ดีมากนะครับอันนี้เป็น passive ที่ผมได้มาใหม่นะครับอันนี้ขอบเขตก็คือเราต้องตี skill 5 ครั้งจะมีการปะทุ damage นะครับส่วนอันซ้ายนะครับการทำนายเป็นการตี9ครั้งแล้วปะทุ damage นะครับซึ่งผมเอา skill ก่อนแล้วกันนะครับตี5ครั้งเองเกมน่าจะสนุกประมาณนี้แหละครับในการทำ comp skill ของตัวเองนะครับแล้วเพื่อนๆมาดูที่กิจกรรมรางวัลนะครับเป็นการเดินทางแล้วก็ไปที่ ร่วมเดินทางนะครับเพื่อนๆอย่าลืมมากดเปิดตรงนี้ด้วยนะครับเพราะว่ามันจะได้พวกที่อัพ skill ที่ปลดฟังก์ชันต่างๆนะครับตรงนี้จะไปได้ไกลขึ้นหากว่าคุณจะเติมเนี่ยก็จะไปได้ไกลอีกขั้นหนึ่งนะครับนี่ไหมได้เป็นเท่าหนึ่งเลยนะเยอะมาก อย่าลืมมารับกันด้วยนะครับโซเชียลมีเดียนะครับคือการติดตาม YouTube ติดตาม Facebook ติดตามต่างๆนะครับจะได้เพชรมาด้วยในการสุ่มกาชานั่นเองก็อย่าลืมหาเพื่อนนะครับจะมีที่สุ่มกาชาเหมือนกันนะครับเป็นการเชิญเพื่อนมาให้เราร่วมเล่นด้วยกันด้วยนะเวล30จะได้รับของนั่นเองครับโอเคเรารับเสร็จเรียบร้อยก็กลับไปที่หน้าเกมแล้วก็ดูชุดแฟร์กันหน่อยครับนี่อะไรอ่ะแล้วก็มาล็อกอีกแล้วครับในการสุ่มกาชาแฟร์โหแจ๋วเลยฮะชุดสวยมาก นี่ครับเฮ้ยชุดเท่มากเลย เอาว่ะอ่ะกดสุ่ม1ใบครับเราได้อะไร ปึ๊บ กดทีนึงฮะได้ผมมานั่นเองนะครับ ก็เป็นของใหม่เนาะ นี่ก็สามารถมาสุ่มกันได้นะครับแบบ login รายวันแบบสายฟรีก็ได้อ่ะระบบการแต่งตัวเพื่อนๆน่าจะชอบนะครับเกมน่ารักมากเขาก็ทำมาให้เต็มที่ครับคือการแต่งตัวอันนี้ของฟรีของผมเองนะฮะ ผมก็เอา มาใส่เลยแล้วกันนะครับ เฮ้ยน่ารักมากเลยทุกคนนะก็จะมีให้เราซื้อได้นะครับเอาแต้มมาแลกได้มีชุดแฟร์หลายแบบมากเลยนะครับทุกคน นี่มีกระทาให้ด้วยนะครับ อ๋ออย่างเท่มีปีกด้วยอ๋อเป็นปีกข้างหลังนะครับ เป็นของติดหลังนั่นเอง นี่มีโบรข้างหลังด้วยครับน่ารักปะ และก็มีรอยเท้าด้วยเหรอเนี่ย เฮ้ยทุกคนฮะเกมมีรอยเท้าด้วย นะเวลาเราวิ่งก็จะมีแบบร่องรอยในการวิ่งนะครับอันนี้น่าจะฟินดีนะเวลาเล่น เกมน่ารักสุดๆไปเลยครับโอเคผมก็แวะเวียนเรียบร้อยนะครับกับการรับของแล้วก็มาเติมจิตใจในการเล่นเพิ่มขึ้นคือการแต่งตัวนะครับโอเคพอเพื่อนๆเวล11นะครับเล่นไปสักพักแล้วมาถึงที่บท 1-2 แล้วนะครับกดที่คู่มือครับคู่มือจะเปิดมาเห็นไหมครับคู่มือต่างๆเนี่ยก็จะมีให้เรารับของขวัญมากมายซึ่งเพชรเนี่ยก็จะมีแจกตามนั้นเยอะมากนะครับเพื่อนๆก็สามารถไปสุ่ม skill up กันได้ตรงนี้ได้เยอะมากจริงนะครับอยากไปให้ไวๆนะครับอย่าลืมกดคำว่า manual ด้วยนะครับให้เปลี่ยนคำว่า auto เราจะได้ไม่ต้องกดเองแล้วนะครับตรงนี้ดีมาก นะเพราะบางทีเรากดเองเนี่ยมันจะมี combo แต่อันนี้คือการ auto ให้เร็วขึ้นนะครับคือต้องใช้กึ่ง auto กึ่ง manual ไปด้วยนะครับ อันนี้ผมก็ auto ไปเลยดีกว่านะแรกๆก็ต้องเน้นเร็วหน่อยนะครับทุกคน ระหว่างนี้ก็ใส่ของตีบวกใส่ของตีบวกไปเรื่อยครับผมก็จะเน้นไปทางอาวุธแล้วก็ถุงมือเหมือนเดิมระบบการหลอมแล้วก็หลอมไปเลยนะครับของที่เราไม่ใช้หลอมได้เลยของเนี้ยมันไม่ได้ใช้แล้วเราก็หลอมเพื่อที่จะเอามาตีบวกได้เพิ่มขึ้นนะครับ auto ก็จะตั้งไว้ปกติกับทั่วไปก่อนก็ได้ครับเดี๋ยวของสีฟ้าเรา drop มาเองก็ได้อ่ะได้ที่ตีบวกมาแล้วเห็นปะเราก็ตีบวกเพิ่มขึ้นได้นะครับก็จะไปได้ไกลขึ้นนี่ทางขวารูปธงฮะกดคำว่าคู่หูและคุณก็หาปาร์ตี้นะครับหรือหาทหารรับจ้างก็ได้ นะครับถ้าเป็นไม่ได้หาเพื่อนๆคนหนึ่งที่เราสามารถเล่นไปด้วยกันได้ตลอดได้นะครับเอามาช่วยกันฟาร์มในด่านตรงนี้นะครับ ก็จะไปได้ไวขึ้นตีมอนใน map เนี่ยก็จะไวขึ้นไปอีกนะครับในการเล่นกับเพื่อนเนี่ยคือมันจะไวจริงๆนะระบบตรงนี้คือหากจะไปไกลเล่นกับเพื่อนดีกว่านะครับนี่เพื่อนก็มาช่วยตีเราครับเราจะผ่านได้ง่ายขึ้น ไม่งั้นเราจะติดด่านได้ติดด่านค่อนข้างไกลเนาะเพราะว่าบอสบางบอสมันโหดมากเราอัพของไม่ถึงมีเพื่อนมาช่วยก็จะแบบทุ่นแรงไปได้เยอะเลยนะครับพอเราเวล13นะครับถึงบทที่ 4-1 กดที่ค่ายนะครับแล้วกดที่ร้านค้าครับ ร้านค้าเนี่ยจะมีของราคาถูกที่เป็นราคาเซลล์แนะนำว่าให้ซื้อคาไว้เลยครับอาหารเสริม XP แล้วก็หิน Black Ant นะครับจะเล่นได้ไวขึ้นถ้าเกิดว่าอยากจะเล่นไวๆนะครับก็ซื้อพวกนี้ไว้จะได้ไปได้ไกลขึ้นนะครับเรียบร้อยครับของลดราคานะครับที่จะราคาถูกมาก นะเป็นร้านของหนูแฮมสเตอร์นะครับพอซื้อของเสร็จนะครับมาที่กระเป๋าของเราแล้วกดที่ item ฮะ จากนั้นก็ทำการเปิดทองขึ้นมาครับได้ทองทีละ 50,000 นี่ 300,000 เลยครับเพราะว่าทองเนี่ยจะใช้เยอะมากๆในการตีบวกอาวุธต่างๆนะครับนี่เราจะตีเพิ่มขึ้นได้ตามระดับนะครับเลเวลเรายิ่งเยอะมันก็ยิ่งใช้ของทองมากซึ่งแนะนำให้เพื่อนๆซื้อไว้เลยนะครับแล้วก็เจ้าEXP อาหารเสริมนะครับเราจะใช้ตอนที่เราเล่นวันหนึ่งเนี่ย หรือว่าเราไปไกลๆแล้วนะครับแล้วค่อยกดซื้อได้กดการใช้งานนะครับพอกดใช้ปุ๊บอะเลเวลเราจะเพิ่มขึ้น 5% ทำให้เราเลเวลน่ะไกลกว่าเพื่อนๆนะครับทีนี้ระบบสายไฟก็จะเปิดมาใหม่นะครับเป็นระบบฟังก์ชันใหม่ที่จะเปิดเรื่อยๆในอนาคตคือแบบเป็นสายอาชีพเป็น rank ของเราครับผมแนะนำว่าไปทางขวานะครับถ้าเป็นอาชีพนี้คือจะเป็น damage ที่รุนแรงมาก นะครับผมก็ปลดเลย2ขั้นนะครับนี่ อันนี้ก็จะเพิ่ม damage ครับการใช้งานดวงดาวตกนะครับนี่ครั้งแรก 100% เลยคือแรงมากยังไงก็ต้องใช้แหละอาชีพนี้จะได้แบบ ปาดบอสเร็วๆนะครับและสักพักเพื่อนๆนะครับก็จะเห็นคำว่าข้างล่างนะครับเห็นไหมเขาจะแลกต่อๆกันนะครับคือการแลกการติดตามกันนะครับกดที่คู่มือของเรานะครับมันจะมีคำว่า ติดตามผู้เล่นถึง5คนถึงกี่คนนะครับมันจะปลดล็อกเมื่อคุณประมาณเวล12ขึ้นไปนะครับตรงนี้นะครับเราสามารถรับของตรงนี้ได้ก็จะเป็นแต้มความสำเร็จนะครับก็จะมีการติดตามเนี่ยถึง10คนเลยนะครับ แล้วก็มีการถูกใจถึง30ครั้งเพื่อมารับเพชรต่างๆนะครับก็อย่าลืมนะครับวันแรกๆเนี่ยเราจะติดตามกันรัวๆเพื่อเรารับของขวัญนี่นะครับอย่าลืมมาติดตามกันเพื่อนด้วยนะครับแลกต่อๆกันนะครับเขาจะแลกกับเราแล้วเขาก็แลกกลับมาเราแลกเขาเราแลกเรานะครับสลับกันไปพอเรากดแลกนะครับกดที่ค่ายนะครับแล้วก็ไปที่เพื่อนครับ แล้วก็มาที่ผู้ติดตาม นี่คนที่เขาติดตามเราเห็นไหมครับเขาจะติดตามร่วมกัน นะแล้วก็เพิ่มเพื่อนด้วยกันนะครับนี่ประมาณนี้ก็ลองดูนะครับในการทำตรงนี้จะได้ของขวัญเป็นพงเป็นเพชรต่างๆนะครับเห็นไหมเขาจะติดตามช่วยเราด้วย นะติดตามไปติดตามกลับนะครับ เขาพิมพ์อะไรมาแล้วก็พิมพ์ตามเลยครับนี่ กดติดตามไปครับ แล้วก็แวะไปนั่งดูว่าเขาได้เรียบร้อยแล้วใช่ไหมอะไรอย่างเงี้ยครับ อันนี้ก็ไป15คนแล้วนะฮะสูงสุดคือ20คนนะครับเดี๋ยวเรามาทำ quest นี้กันนะครับ มาแล้วครับระบบ dungeon เดี๋ยวเรามาเริ่มจับคู่แล้วไปลง dungeon กันดีกว่าครับ ระบบ dungeon มาแล้วก็จะปลดล็อกตอนที่เราผ่านบทที่10 1-7นะครับผมนี่ผ่านแล้วก็จะได้ระบบใหม่เข้ามานะครับมาแล้วเขากดแล้วเดี๋ยวเรามาดูดิว่าเป็นยังไงปึ๊บ กดข้ามเลยครับจะไม่รอ ปาร์ตี้4คนครับ ก็มีแท้ง แล้วก็ สายเดียว2คนเลยนะครับสายเดียว2คนเลย ปิดเสียงเปิดเสียงได้ด้วยนะเริ่มต้นได้เลยครับ ไปลุยลุยหูภาพสวยมากนะครับฉากต้นไม้เมื่อกี้เอาละซีนอ damage 2ครับเวท2แท้ง1 sup 1ค่อนข้างครบเลยทีเดียว นี่ skill เราจะแรงในดอกแรกครับ 100% มอนหลับเลยฮะทีเดียวเราสามารถหมุนกล้องได้อิสระนะครับเราจะปรับที่ตั้งค่าก็ได้นะในการหมุนกล้องตรงนี้ เอาละครับบอสใหญ่ โกเลมนั่นเองตัวแรกเลย เอาละฮะตอนนี้ อุ้ยภาพสวยมากนะครับ ทำดีมากทำดีมากภาพอย่างนี้ ก็จะมีหลอดเลือดชัดเจนมากนะครับแล้วก็ติดคงติดคีมองชัดมากว่าใครติดคีว่าใครไม่ติด ของตัวเองของเพื่อนได้ครับเอฟเฟกต์ของเพื่อนก็สวยนะเราตั้งค่าเรียบร้อยแล้ว เฮ้ยมอสมี mechanic ด้วยนะฮะ มีเรืองแสงรอบตัวด้วยครับก่อนใกล้จะแตกเหมือนเมื่อกี้ผมเห็นเขาว่าต้านทานควบคุมด้วยนะครับ ใช้ energy ในการเปิดแสดงว่าเราสามารถช่วยเพื่อนได้ด้วยครับอ๋อนี่ของแดงมาเต็มเลยเรียบร้อยครับในการลงค่อนข้างเร็วนะครับสำหรับด่านแรก dungeon แรกนั่นเองนะครับไม่มีอะไรมากนะ easy รับของขวัญได้เลยครับโอเคเรียบร้อยครับการลงปาร์ตี้ dungeon ก็ประมาณนี้ครับสนุกดีเนาะรวมๆทีนี้ก็จะมีระบบ สัตว์เลี้ยงสัตว์อะไรนะครับเดี๋ยวผมค่อยมารีวิวข้างหน้าแล้วกันวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากแล้วนะครับเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าเดี๋ยวฝากไว้ด้วยครับกับเกม GoGoMuffin เกมนี้สนุกมากนะครับเหมาะกับคนที่ไม่มีเวลาเล่นแล้วก็สามารถปล่อยบอทได้ประมาณนี้ส่วนการเล่นก็เรียบง่ายสบายมากนะครับเพื่อนๆลองมาเล่นดูแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับลิงก์ดาวน์โหลดใต้ description เลยนะจ๊ะบ๊ายบาย